สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบ้านบ้านด้านกีฬาฟุตบอล เห็นปกคลิปแล้วหลายคนคงจะเสพข่าวมาตั้งแต่ช่วงเช้า หลังจากที่นะครับเมื่อคืนนี้เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรมันยังไม่ชินนะ รอบลีกนะครับ เพื่อ หา 8 ทีมแรกเข้ารอบนะครับ แล้วส่วนอันดับ9ถึง24 ก็มาจับคู่เพลย์ออฟก็ว่ากันไป ซึ่งนะครับนอกจากผลการแข่งขันที่หลายคนติดตามทีมรักทีมเชียร์แล้วนะครับ สิ่งที่เป็น Talk of the Town และถือว่าช็อกแฟนบอลทั่วโลกก็คือ ภาพนะครับของโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เมื่อคืนนี้หลังพาแมนซิตี้เปิดเอติฮัด เสมอกับเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมจาก ลีกฮอลแลนด์ไป3-3 พอกดคลิกเข้าไปดูเมื่อคืนผมยอมรับไม่ได้ดูนะครับ ไม่ได้ดูคู่ไหนเลย แต่พอกดเข้าไปดูสกอร์แมนซิตี้เฮ้ย ซิตี้นำ 3-0 ครับ นาทีที่ถ้าผมจำไม่ผิดครึ่งแรก 1-0 แล้วก็ครึ่งหลัง ยิงเพิ่มได้อีก 2 ลูก นะครับ รวมเป็น 3-0 ในช่วงสักไม่ถึง 1 ชั่วโมงนี่ถ้าผมจำไม่ผิด แต่พอเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมมาเริ่มตีไข่แตกจากความผิดพลาดส่วนบุคคลของผู้เล่นแมนซินะครับ นาทีที่ 74 กว่าๆ 75 เนี่ย ไล่ไปจนถึงช่วงเวลาทด เวลาบาดเจ็บ นะครับ ก็โดนตีเสมอ 3-3 แบบสุดช็อก ก็เลยกลายเป็นว่าผล งานของแมนซิตี้ในช่วง 6 นัดหลังสุดทุกรายการนะครับ แพ้ไปถึง 5 เสมอไปอีก 1 ก็คือเสมอเมื่อคืน ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มา 5 นัดรวด แล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ 3 ทุ่มประทานโทษ 5 ทุ่ม ก็จะเจอกับ ลิเวอร์พูลอีก ที่แอนฟิลด์ด้วย แต่สุดช็อกมากกว่าผลงานก็คือ ใบหน้าของโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอลา ที่มีรอยขีดข่วนนะครับ บน ช่วงกระหม่อมของเขาตรงนี้เนี่ยมีรอยนิ้วรอยอะไรเหมือนรอยขูดข่วนขีดข่วนเล็กน้อย แต่เป็นรอยแดงเพราะว่า เขาโกนผม นะครับส่วนดั้งจมูกก็มีรอยแผลนะครับ นักข่าวถามก็ทุกคนรู้กันแล้วแหละ เขาก็ยอมรับว่าเขาทำร้ายตัวเอง คือคงจะประมาณว่าคนเราเนาะเวลาผิดหวังอะไรมากๆ เครียดไม่รู้จะระบายยังไงก็แบบ จิก จิกจิกจิก ซึ่งนะครับถ้าทุกคนเคยเห็นนะครับเคยเห็นเกมไหนที่แบบ เป๊ปเครียดๆนะจะเจอกับลิเวอร์พูลหรือเกมนัดชิงถ้วยรายการใหญ่อะไรในที่แบบเป๊ปเครียดๆแล้วผลงานของลูกทีมไม่ได้ดั่งใจหรือผลงานในสนามไม่ได้ดั่งใจเขาจะมีอาการเขาจะเอาหน้าคือเอามือขึ้นมาถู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 แต่นี่คือถูในแนวปกติไม่ได้มีการกดจิก เล็บลงไป แต่เมื่อคืนนี้มันคงจะสุดๆ เขาคงจะผิดหวังนะครับ กูรูหรือแม้กระทั่งแฟนบอลบางคนอาจจะ คิดไปถึงเรื่องของการ เตะล้มโค้ชอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่านักเตะของแมนซิตี้คิดแบบนั้นหรือเปล่าแต่ถ้ามีนักเตะคนใดคนหนึ่งคิดจะเตะล้มโค้ชเนี่ย ผมว่าไอ้นักเตะคนนั้นคือเลวระยำเลยนะผมใช้คำว่าเลวระยำเลยนะถามว่าทำไมผมถึงใช้คำนี้ก็เพราะว่า ต่อให้เป๊ปเป็นคู่แข่งกับลิเวอร์พูลโดยตรงในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับคือหลายคนก็รู้ว่าถ้าไม่มีเป๊ป JK เจอร์เก้นคล็อปก็อาจจะพาลิเวอร์พูลคว้าพรีเมียร์ลีกมากกว่า1สมัย แต่พอมีเป๊ปอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ JK ก็แบ่งมาเชยชมได้ปีเดียวคือปี 2020 2019 2020 ฤดูกาลนั้นเรียกว่าแชมป์โควิด แต่หลังจากนั้นมาก็ แมนซิฟาดเรียบ4สมัย 4สมัยซ้อนแล้วด้วยนะรวมๆแล้วก็ตั้งแต่เป๊ปมานี่ก็ไม่ใช่ 6-7 สมัยแล้วเหรอเฉพาะพรีเมียร์ลีก ผลงานก็ไม่เคยเป็นแบบนี้แพ้2นัดรวดเดี๋ยวก็กลับมาเคยแพ้2นัดรวดก็กลับมาเคยสะดุด 2-3 นัดก็กลับมา แต่นี่คือมัน5นัดรวดแล้วพอนัดที่6ก็เหมือนจะกลับมาฟอร์มดีเอ้านำ 3-0 เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงถ้านับเวลาแบบเรียลไทม์ อ้าวกลับโดนยิงตีเสมอแล้วเล่นในบ้านตัวเองด้วย แล้วทีมที่ไล่ตีเสมอก็ศักดินาก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่บาร์เซโลนาบาเยิร์นมาดริดหรือแม้กระทั่งไม่ใช่ลิเวอร์พูลเชลซีแมนยู แต่มันคือเฟนูร์รอตเทอร์ดัมอันนี้ไม่ได้ดูแคลนเฟนูร์นะก็ต้องชื่นชมสปิริตของเฟนูร์รอตเทอร์ดัมด้วย แต่ผู้เล่นแมนซิตี้ที่มีความแน่นอนมีความเขี้ยวลากดิน เป็นเต้ย ทั้งในประเทศอังกฤษ ในเกาะอังกฤษรวมถึงทั่วโลก คว้าแชมป์รายการใหญ่มาหมดแล้วนะครับพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสโมสรโลกได้มาหมดแล้ว แล้วได้แบบต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ย แต่ผลงานหลุดขนาดนี้มันเพราะอะไรขาดโรรี่คนเดียว พังขนาดนั้นเลยเหรอขาดรูเบนลีอาร์ตพังขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับนี่ขนาดผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนผู้รักษาประตูตัวจริงด้วยนะ ช่วงต้นฤดูกาลที่เอเดซอนเจ็บอะตัวสำรองชื่ออะไรนะ ออเตก้าหรืออะไรนั่นอะ ก็ยังเล่นดี อ่ะสุดท้ายกรณีของแมนซิตี้ กับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าผมว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอามาแซวเอามาค่อนแคะ เอามาเยาะเย้ยนะเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเพราะว่านี่คือสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ แล้วแฟนลิเวอร์พูลหลายคนที่ เคยตำหนิคล็อปว่าทำไมมาประกาศลาออกตอนนี้ทีมกำลังสร้างขึ้นมานู่นนี่นั่น นี่อาจจะเป็นภาวะกดดันที่คล็อปเลือก ที่จะวางมือ นะครับเลือกที่จะประกาศวางมือ เพื่อผ่อนแรงความกดดันของตนเองออกมิฉะนั้นแล้วคล็อปก็อาจจะแสดงกิริยาอะไรที่มัน เหมือนกับที่เป๊ปทำหรืออาจจะรุนแรงกว่าเป๊ปทำ ก็เป็นได้ ในอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็เคยมีปัญหาโรคหัวใจใช่ไหมครับเชราอูริเย่ ในยุคที่เขาคุมร่วมกับรอยอีแวนส์ก็เคยไปผ่าตัดหัวใจก่อนที่กลับมาคุมทีมต่อ สุดท้ายก็ต้องวางมือไปเนี่ยมันก็คือภาวะความเครียด ไม่ใช่ผู้จัดการทีมเขาไม่เครียดนะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจตรงนี้ไม่ได้โลกสวยนะครับ จากใจผมเลย ไม่ว่าผมจะเชียร์ลิเวอร์พูลหรือเชียร์ทีมไหนก็ตามขอให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ผ่านพ้นความรู้สึกแย่ๆนะครับส่วนนักเตะของแมนซิตี้เอง ก็อยากจะให้เล่นทุ่มเทเล่นเพื่อผู้จัดการทีมอย่าได้มีความคิดแม้แต่เสี้ยววินาทีว่าจะเตะล้มโค้ช นะครับแล้วเหตุผลพวงของแมนซิตี้ที่มันดำดิ่ง เราก็แล้วแต่ครับนานาจิตตังอาจจะบอกบางคนเอาไปโยงกับเรื่องคดี115คดี ว่ากำลังถูกพิจารณาแล้วกลัวจะถูกลงโทษทำให้นักเตะสติเสียสติหลุดไม่มีสมาธิหรือเปล่า หรือมันมีความอิ่มตัว หรือแคมป์ของแมนซิตี้ภายในแคมป์ เกิดปัญหาอะไรบางอย่างขึ้นที่ยังไม่ได้ถูก เผยแพร่ออกมาแล้วไม่มีใครรู้หรือเปล่า เราไม่ทราบได้ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปอันนี้ก็ให้กำลังใจนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลคืนนี้ทีมเชียร์ของผมไม่ขอพูดอะไรมากครับหลายคนเฝ้ารอคอยการล้างอาถรรพ์10 ปี ที่รอคอยการเจอกันระหว่างหงส์แดงกับเรอัลมาดริด ผมก็ยังจำได้นะครับความสดความรู้สึกดีๆในชัยชนะเหนือ ราชันแห่งยุโรปราชันแห่งโลกฟุตบอล มันเนิ่นนานมาย้อนกลับไปก็คงนู่นแหละสมัยราฟาเอลเบนิเตสสมัยที่ลิเวอร์พูลมี คู่ partner อย่างเชอราร์ดกับตอเรสนะครับขนาดวิงแบ็กซ้ายจากอิตาลีอย่างอันเดรส ดอสเซนาก็ยังยิงประตูใส่เรอัลมาดริดได้ 4-0 ใช่ไหม 4-0 4-1 คือปีนั้นชนะไปกลับเลยนะครับแต่ จำไม่ผิดมันไม่น่าจะใช่ปีที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะ หลังๆจากนั้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็นั่นแหละคือครั้งสุดท้าย ที่ชนะหลังจากนั้นมาก็รู้สึกจะมีเสมออยู่นัดหนึ่งที่เหลือก็แพ้หมดไม่ว่าจะนัดรอบแบ่งกลุ่มน็อกเอาท์หรือนัดชิงเมื่อ 2-3 ปีก่อนก็อย่างที่เราเห็น สู้ได้แต่มันก็มักจะมีอะไรที่ทำให้แพ้ อย่างตอนครอปมาคุมใหม่ๆที่ลอริสคาริอุสพลาดอ่ะปีนั้นก็เล่นดีแต่ก็มีความผิดพลาดส่วนบุคคล ครั้งล่าสุดที่เจอกันก็มีโอกาสที่จะจบก็ไม่คมสุดท้ายก็โดนลูกทีเด็ดเข้าไปก็จบเหก็แพ้ไปนัดชิงก็ไม่ได้อะไร คืนนี้ก็เลยมาเจอกันเนี่ยมันเป็นการเจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม ไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่มประทานโทษในรอบฟุตบอลลีกใช้คำนี้แล้วกันในรอบฟุตบอลลีก ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลมีคะแนน12คะแนนหล่นมาอยู่อันดับ3หลังจากที่อินเตอร์กับบาร์เซโลนาชนะ อินเตอร์เนี่ยเป็น1ใน 3-4 ทีมนะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้ที่ยังไม่แพ้เนี่ยมีอินเตอร์มิลานนะครับรู้สึกจะยิงได้ ยิงได้7ประตูแล้วไม่เสียเลยนะอินเตอร์มิลานเนี่ยยังไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลย แต่มีหลุดเสมอไปมีเสมอ 0-0 อยู่นัดหนึ่งก็เลยมี13แต้ม บาร์เซโลนามีแพ้บาเยิร์นมั้งนะครับแล้วก็ มี12แต้ม แล้วก็ยังมีอตาลันตากับโมนาโกนะครับที่ยังไม่แพ้ใครนะที่ยังไม่แพ้ใครแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่แหละรวมแล้วประมาณ 4-5 ทีม เพราะฉะนั้นถ้าคืนนี้ลิเวอร์พูลชนะถ้าสมมุติชนะก็จะมี15แต้มก็จะแซงอินเตอร์ขึ้นไปถ้าเสมอก็จะมี13แต้มเท่ากับอินเตอร์แต่ก็ประตูได้เสีย ไม่แน่ใจว่าอินเตอร์เยอะกว่าหรือเปล่าคลับคล้ายคลับคลาเหมือนอินเตอร์จะบวก13ลิเวอร์พูลบวก10หรือยังไงเนี่ยถ้าจำผิดขออภัย แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่ว่าจะ เสมอแพ้หรือชนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับผลการแข่งขันที่จะเจอกับเรอัลมาดริดคืนนี้ ไม่รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมแม่งเจอทีไรแพ้ทุกทีวะเงินเหลือมงูเหลือมกับเชือกกล้วยหรือไงวะเปล่าเลย มันก็ได้วัดกันเลยนะครับแล้วก็ไม่สนใจด้วยว่า ฝั่งของเรอัลมาดริด จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนลงไม่ได้กี่คนกี่คนไม่สนใจ แต่ข่าวล่าสุดเนี่ยทั้งมิลิเตาทั้งวินิซิอุสจูเนียร์ ทั้งใครหลายคนทั้งกองหลังกองกลางกองหน้ามีหลายคนที่จะหลุด นะครับแต่ตราบใดที่มาดริดก็คือมาดริดนะครับเขาก็ยังมีเรื่องของ คิริยันเอ็มบัปเป้มีตัวทีเด็ดอื่นๆที่นักเตะลิเวอร์พูลก็จะประมาทไม่ได้นะครับถ้าจะให้ดีจะให้เท่จะให้หล่อก็ปิดจบ3แต้มไปเลยนะครับคว้า3แต้มเต็มชนะรวด5นัด เหลือ3นัดสุดท้ายก็ชิวๆเจออะไรอ่ะ จะเจออะไรอีกกิโลน่าเจออะไรไม่รู้จำไม่ได้อีก3ทีมเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวคืนนี้เจอมาดริดก่อน นะครับก็ ถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มเหนือเรอัลมาดริดได้ผมเชื่อว่า รอบ16ทีมสุดท้ายมีลิเวอร์พูลติด1ใน8แน่นอนผมกล้าฟันธงตรงนี้เลยถ้าชนะคืนนี้ได้นะครับแต่ถ้าเสมอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่า3นัดสุดท้ายเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลไม่หนักมากกับคุณภาพปีนี้ที่กำลังใจมาผลงานดี คือสปิริตศักยภาพสปิริตในทีมอ่ะมันเต็มเปี่ยมความกระหายในชัยชนะมันพรั่งพรู นะครับถ้าไม่เก่งจริงก็หยุดลิเวอร์ยากอันนี้พูดแบบอวยทีมเชียร์ตัวเองเลยนะครับเพราะนั้นคืนนี้ผลการแข่งขันกับระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริด ผมไม่ยี่ระไม่ซีเรียสเลยจะออกหน้าไหนแต่ถ้าจะให้ work เข้ารอบแน่ๆผมมั่นใจคือชนะ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ถ้าจะออกมาแบบหล่อๆยำไปเลยในฐานะที่นักเตะ มาดริดก็ไม่ full team ผลงานในลีกผลงานโดยรวมปีนี้ก็ดูกระท่อนกระแท่นบทจะแพ้ก็แพ้หลุดรุ่ยแพ้ได้ทุกทีมอะไรเงี้ยก็เป็นโอกาสดีที่ลิเวอร์พูลจะสอยให้ร่วงได้นะเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันผมก็คงไม่ได้พากนะครับพรุ่งนี้เช้าทำงาน8 โมงแต่ถ้าตื่นไหวก็อาจจะลุกมาดูบางช่วงบางเวลาคืนนี้เดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกเตะตี 3มั้งเมืองไทยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ส่วนตัวผู้เล่นก็ อาจจะมีการหมุนเวียนบางตำแหน่งบ้างนะครับเควินเคเลเฮอร์ก็คงลงคู่เซนเตอร์เนี่ย ก็ไม่รู้ว่า ชล็อตไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับก็คงเป็นฟานไดโคนาเต้แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันอาจจะได้พัก นะครับอาจจะได้พัก คอตาซิมิกัสอาจจะได้โอกาสลงก่อนบ้างเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์หน้าก็เจอกับแมนซิตี้อีกเกมหนักเหมือนกันแล้วก็ต้องเป็นการ แสดงผลงานต่อ2ทีมที่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งยุคนี้เหมือนกันทั้งราชันและก็แมนซิ ต่อให้ผลงานของทั้ง2ทีมดูกระท่อนกระแท่นมากก็ตามในปีนี้นะครับ แบ็กซ้ายก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเซมิการ์ดได้ตัวเลือกทั้งขวาเทรนต์เนี่ยต่อให้ฟิตนะครับมีชื่อพร้อมลงเล่นแต่ผมว่า ชล็อตไม่น่าเสี่ยงนะครับเอาคอนเนอร์แบดลี่ ลงก่อนก็ได้นะครับหรือว่าบางช่วงบางตอนท้ายๆก็เอาเทรนต์ลงมาเคาะสนิม แดนกลางนะครับ น่าสนใจว่าโดมินิกโซบอสไลยิงประตูในเกมล่าสุด กับเซาท์แฮมป์ตันแต่ผลงานโดยรวมก็ไม่เท่าไหร่ ก็มีโอกาสที่ JK อีกแล้วมีโอกาสที่อาร์เนอร์ชล็อตจะเลือก แดนกลางนะครับที่มาเล่นคู่กับกราเฟนแบร์กเนี่ยเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นะครับแล้วก็ให้เคอร์ติสโจนส์นะครับลงเล่นเป็นหน้าต่ำไปมีโอกาสนะครับมีโอกาส แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคืออเล็กซิสจะออกสตาร์ตตัวจริงกับไลอันกราเฟนแบร์กส่วนโซโบกับโจนส์ก็ไปวัดดวงเอาว่าอาร์เนอร์จะเลือกใคร แดนหน้า น่าสนใจว่า อาร์เนอร์จะจัดยังไงในเมื่อเดโคโชต้าก็น่าจะยังไม่พร้อมเพราะนั้นถ้าโชต้าไม่พร้อม มันมีอยู่2เคสก็คือขวาเนี่ยซาร่าแน่ๆนะครับฝั่งขวาซาร่าจอง ฝั่งซ้ายกับตรงกลางเนี่ยมันเหลือ choice อยู่3คนนะพวกในชุดใหญ่นะไม่นับดาวรุ่งนะครับเหลือ choice อยู่3คนคือนูนเยสกักโปดีอาร์ส นั้นกักโปกับนูนเยสออกสตาร์ทไปแล้วในเกมล่าสุด ผลงานก็ไม่ค่อย work ทั้งคู่นะครับแต่ดาวินอาจจะได้ขยัน เพราะนั้นมีโอกาสที่หลุยส์ดีอาร์สจะจองทางฝั่งซ้ายแน่ๆนะเอาหลุยส์ดีอาร์สฝั่งซ้ายแน่ๆ ส่วนตรงกลาง ก็มีโอกาสที่จะเป็นดาวินนูนเยสเหมือนเดิม นะครับหรืออีกแผนหนึ่งถ้าจำเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น4-0ได้นะครับเกมนั้นๆเนี่ย อาร์เนอร์ชล็อตให้หลุยส์ดีอาร์สมาเล่นหน้าเป้า มาเล่นหน้าเป้าเพราะนั้น ถ้าหลุยส์ดีอาร์สมาเล่นหน้าเป้าฝั่งซ้ายก็ไปแย่งกันเองระหว่างกักโปกับนูนเยสว่าใครจะถูกทางออกไป อันนี้น่าสนใจในแดนหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันว่าคืนนี้จะจบแบบไหน กับโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบฟุตบอลลีกนัดที่5ซึ่งผ่านนัดนี้ไปก็จะเหลืออีก3นัดถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มเหนือราชันได้ เราก็จะมีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป Never give up you never walk alone กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะจ๊ะ